แคทลียาดอกเล็กครับ ดอกเป็นพวงเลยเนี่ยมันจะออกดอก ตามหน่อใหม่ที่แตกออกมานะครับนี่ตะกร้าหนึ่งก็ใหญ่ขนาดนี้เป็นตะกร้า6นิ้วนะครับ ราคา200ครับ แคทลียา ดอกเล็ก นะครับดอกจะออกดอกเป็นช่อ ครับ สีเหลือง ส่วนสีแดงนั่นกำลังจะบานนะเป็นแคทลียาดอกใหญ่ครับ ตะกร้าก็200เหมือนกันนะมีทั้งสีแดงสีเหลืองช่วงหน้าฝนนี่ แคทลียาจะบานดีนะครับตะกร้าขนาดนี้200บาทครับ นี่เป็นแคทลียาดอกใหญ่ ครับ สีแดง อันนี้แคทลียาดอกเล็ก แคทลียาดอกเล็ก ครับ add ไลน์มานะครับ แบบนี้ก็ต้องปลูกเหลืองจันทร์นะครับเหลืองจันทร์จะเจริญเติบโตดีในหน้าฝนเป็นตะกร้าเล็กๆตะกร้า4นิ้วขนาดนี้นะครับ ก็ราคา150บาทถ้าเอา150บาทหลายๆตะกร้าไปรวมกันก็เป็นตะกร้าใหญ่ครับนี่อย่างตะกร้านี้นะครับเป็นตะกร้าใหญ่ รวมกัน9ตะกร้านะครับเดี๋ยวประมาณปลายปีเนี่ยครับมกราก็ออกดอกแล้วครับเนี่ย ตะกร้าใหญ่มาหน่อยเป็นตะกร้า6นิ้วอย่างนี้นะครับก็ ตะกร้าใหญ่ขนาดนี้ฮะ ก็ราคา600บาทครับนี่ มีหลายตะกร้าอยู่ครับเหลืองจันทร์ครับ มกราก็ออกดอกแล้วครับ ออกดอกทนบานทนเนี่ยเหลืองจันทร์ อย่างนี้ก็จะมีสกุลกุหลาบแล้วครับที่จะบานอันนี้กุหลาบโรเลนเซียครับกลิ่นหอม นะ ต้นใหญ่ นี่ราคา300ครับ ส่วนอันนี้จะเป็น เอื้องคำครับนี่ออกดอกช่วงเมษาครับ อันนี้เป็น มัจฉาเหลืองผสมมอนไข่ครับโอ้ตะกร้าใหญ่ ขนาดนี้ครับ500บาทครับ เยอะเลยครับนี่เตรียมจะออกดอกธันวานี่แล้วนะครับเนี่ยช้างเยอะเลย นะครับ ช้างแดงช้างเผือกช้างส้มช้างกระส่วนอันนี้เหลืองจันทร์ตะกร้าใหญ่อันนี้1,500ครับ นี่ยังมีช้างอีกเยอะเลยครับแล้วไอยเรศก็มีนะครับ ขนาดใหญ่อันนี้ช้างน้าวครับนี่ก็สวยงามทีเดียวนะครับ นี่กุหลาบลอเรนเซียช้างน้าวแวนด้า แล้วก็ กล้วยไม้ยักษ์อีกต้นหนึ่งก็คือว่านเพชรหึงเดี๋ยวพาไปดูว่านเพชรหึง กอละ200นี่เอาหลายๆกอไปรวมกันนะ ปลูกในที่แดดจ้าๆโอโน่ก็สายกำลังเนี่ยฮะ กำลังแตกสายเลยโอโน่นะครับ กุหลาบน่านก็มีนะครับนี่ เดี๋ยวให้ดูกุหลาบน่านนี่กุหลาบน่าน ช้างน้าว สายน้ำผึ้งไทยครับสายน้ำนมก็มี อันนี้เอื้องมาลัยแดงครับ ชมถ้าจะปลูกกล้วยไม้ก็ต้องปลูกช่วงหน้าฝนเนี่ยนะครับพอเข้าหน้าแล้งมันก็จะออกดอกแล้วล่ะครับส่วนมาก เอาเป็นว่า add ไลน์เข้ามานะครับ ปลูกกล้วยไม้หน้าฝน ได้ความเพลิดเพลินฝนดีกล้วยไม้จะงอกงามดีครับ